จูล่งหรือเจ้าหยุน เป็นขุนศึกผู้เลื่องชื่อในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นและยุคสามก๊กมีชื่อเสียง ด้านความกล้าหาญ สติปัญญา และความจงรักภักดีเขาเริ่มต้นชีวิตข้าราชการกับกองทัพของกงซุนจ้านก่อนที่จะมาเข้าร่วมกับเล่าปี่และกลายเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจกก๊ก ช่วงต้น จูล่งแสดงความสามารถตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบที่บกเต๋ง ซึ่งเขาได้ช่วยชีวิตเล่าปี่และอาเต้า เล่าเซียน บุตรชายของเล่าปี่ไว้ได้อย่างกล้าหาญท่ามกลางวงล้อมของศัตรู ช่วงกลาง จูล่งติดตามเล่าปี่ไปในทุกสมรภูมิมีบทบาทสำคัญในการยึดครองเกงจิ๋วและเสฉวน ด้วยความสามารถในการรบที่โดด และความซื่อสัตย์ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากเล่าปี่เป็นอย่างมาก ช่วงปลาย จูล่งยังคงสร้างผลงานในสนามรบแม้ในช่วงที่ขงเบ้งนำทัพบุกวุยก๊กเขามักจะเป็นทัพหน้า และสามารถฝ่าวงล้อมศัตรูได้อย่างน่าอัศจรรย์ความกล้าหาญของเขาเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งสามก๊ก คุณธรรมและความจงรักภักดี นอกเหนือจากความสามารถในการรบแล้ว จูล่งยังเป็นที่ยกย่องในด้านคุณธรรมความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีต่อเล่าปี่และแจ็คเขามักจะปกป้องผู้บริสุทธิ์และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงตรงทำให้เขาเป็นขุนศึกที่ได้รับความเคารพจากทั้งมิตรและศัตรู บทสรุป จูล่งเสียชีวิตด้วยโรคชราแต่ชื่อเสียง และความกล้าหาญของเขายังคงถูกเล่าขานสืบต่อมาเขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในขุนศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน และเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความจงรักภักดีและคุณธรรม